เซียมลายนะคะ และนางสาวมนฤดีเจ้าเมืองค่ะ
เยาวชนชายและหญิงยี่สิบสี่คนเข้ารับมอบประกาศนียบัตรและผลการเรียนหลักสูตรแกนกลาง
พี่ช่างภาพคะ อย่าให้ใครหลุดไปนะธรรมชาติค่ะ นะคะ
การศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถมศึกษา
ผู้ใหญ่ของเราด้วยยิ้มสุดเลยนะคะ เห็นความก่อนนะคะ
สำหรับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ ในกิจกรรมแสดงความยินดีกับผู้เรียนจบชั้นป
มอบอีกหนึ่งชุด
.หก รุ่นแรกของศูนย์การเรียนไร่ส้มวิทยามูลนิธิกระจกเงาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
นะคะและนายวันดีลุงศักดิ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือ
นักเรียนทั้งหมดเป็นลูกหลานแรงงานข้ามชาติที่ติดตามพ่อแม่ไปทำงานตามที่ต่างๆ
ยิ้มลูก ชื่อถูกใช่ไหมคะคุณเหวชื่อถูกนะคะโอเค
จึงไม่ได้เข้าเรียนหนังสือตามเกณฑ์อายุ
หนึ่งสองสาม
หลายคนบอกว่าศูนย์การเรียนแห่งนี้เป็นมากกว่าสถานศึกษา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะและขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราเกียรติทุกท่านนะคะ
วันนี้จึงมีทั้งความสุขที่เรียนจบ
อันนี้ก็แบบไม่ได้นัดหมายเหมือนกันนะคะ
และเสียใจที่ต้องจากครูและเพื่อนๆ
อันนี้สดนะคะไม่ได้
หนูผูกพันที่นี่มากแล้วก็ไม่อยาก จบเลยค่ะแล้วก็ ขอบคุณครูทุกคนที่ดูแล หนูมาถึงวันนี้นะคะแล้วก็ ช่วย support หนูโดยมาโดยตลอดค่ะเศร้าอยู่ค่ะเพราะว่า จะได้ ไกลห่างไกลเพื่อนๆแล้วก็ห่างจากคุณครูไปแล้วก็ น่าจะไม่ได้เรียนต่อบ้าง
เด็กน่าจะจบ ยี่สิบสี่ คนในรุ่นนี้ครับ ไปเรียนในระบบทั่วไปเนี่ยประมาณสัก สองสาม คน แล้วที่เหลืออีกสิบ ยี่สิบ คนจะไปไหน เด็กไม่อยากไปไปเรียนต่อที่ไหนแล้ว แต่ถ้าเราจะเปิดขยายเป็นมัธยมม หนึ่งถึงม สาม เด็กจะอยู่ที่นี่ เด็กอยากอยู่ที่นี่แต่มีเงื่อนไขว่าระหว่างเรียนต้องมีรายได้ให้ได้ด้วย ทำยังไงว่าเด็กเรียนไปมีรายได้เพิ่ม ตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่ เราจะต้องทำในอนาคตว่าเรียนยังไงจะได้มีรายได้
ยิ้มสุดๆแบบแบบไหนดีคะหนึ่งสองสามยิ้มพร้อมกันค่ะ
ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศระบุว่าเด็กนักเรียนป .หก รุ่นแรกถือเป็นความสำเร็จก้าวสำคัญของศูนย์การเรียนที่จัดการศึกษาสำหรับเด็กชายขอบ ล่าสุดกสศเร่งทำงานร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการเพื่อพัฒนาศูนย์การเรียนในมิติต่างๆทั้งมาตรฐานการจัดการเรียนการสอนสวัสดิการและความก้าวหน้าของครู
ประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องของการทำเรื่องของ เอ่อการการมีอยู่ของศูนย์การเรียนเพื่อดูแลสวัสดิการ ประเด็นที่สองคือเรื่องของการเติบโตของคุณครูครับ ทั้งของคุณครูประจำและครูอาสาที่อยู่ในพื้นที่ เพราะว่าคุณครูเหล่านี้ถ้าว่ากันจริงๆก็ไม่ได้เป็นครูที่ ได้รับการดูแลเหมือนกับครูในระบบที่เป็นระบบใหญ่ของประเทศนะครับ เราอยากเห็นการดูแลของคุณครูเหล่านี้ ให้คุณครูเขาได้ทำภารกิจได้แบบเต็มประสิทธิภาพไม่ต้องกังวลกับการดูแลหารายได้เลี้ยงครอบครัว
แม้ศูนย์การเรียนรู้ไร่ส้มวิทยาจะเป็นการศึกษาตามพรบการศึกษาแห่งชาติแต่ที่นี่และศูนย์การเรียนรู้อื่นรวมกว่า สองพันเจ็ดร้อย แห่งก็ยังไม่เคยได้รับเงินอุดหนุนจากภาครัฐ ทำให้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเคยมีข้อเสนอแนะสปท.และกระทรวงศึกษาธิการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในประเด็นการไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ด้านเงินอุดหนุนแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการแก้ไขระเบียบ ล่าสุดนางปรีดาคงแป้นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระบุว่าเตรียมจัดทำข้อเสนอแนะแก่หน่วยงานภาครัฐอีกครั้ง เพราะเห็นว่าเวลาที่ผ่านมาหลายปีถือเป็นความล่าช้าและอาจเข้าข่ายการละเมิดสิทธิเด็กรวมๆกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนในศูนย์การเรียนรู้หรือไม่